เพราะเธอมีแค่คนเดียวฉันจึงเสียเธอไม่ได้ที่ฉันหึงฉันห่วงรู้ไหมก็เพราะฉันรักเธอ
No amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amarela, amarela, amarela.
เต็งเดี๋ยวเขาจะวิ่งขึ้นไปบนหลังคาบ้านแล้วก็ปล่อยใยลงมาให้ดูเอาไหม
นี่บ้านนะไม่ใช่โรงพยาบาลบ้า
ทำไมวะ
มึงไม่ต้องแสดงอาการขนาดนั้น
ありがとう大魔かかかかわいい。
みんな最高ありがとう。
我愿你越来越是你，没有你我无法去呼吸。那些甜蜜的旋律，
好正啊！你妈，正到不行，你还动？歪了，
你
歪了，
越来越沉迷，
还歪了，我来，
什么东西
呀
让人难抗拒。
คือจำภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไปทั้งที่หัวใจบ่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลย คนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยเจอกัน แต่ว่าภาพเหล่านั้นตามเข้ามาหลอกหลอนให้ใจคิดถึงไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ได้อ้อนวอนเรียกร้องขอจากใคร สิ่งที่แนมบ่เห็น เคยปิดใจบ่ยอมรับมา